สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำน้ำกะทิหรือน้ำเชื่อม ไว้ทานคู่กับขนมหวานต่างๆ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมที่เป็นน้ำกะทิกันเลยค่ะ ส่วนวันนี้เราใช้เป็นน้ำกะทิคั้นสดและน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีค่ะ เพื่อจะได้เพิ่มความหอมให้กับน้ำกะทิหรือน้ำเชื่อมของเราค่ะ มาเริ่มผสมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดไฟ จากนั้นก็ใส่เป็นหัวกะทิลงไปค่ะ เสร็จแล้วให้ใส่ใบเตยลงไปต้มรวมกันเพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นใส่เกลือลงไปตัดรสชาติให้มีความกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไป ในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายได้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟได้เลย ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ เพื่อไม่ให้กะทิของเราแตกมัน จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวน้ำตาลจะละลายดีค่ะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใจเย็นๆ คนด้วยไฟอ่อนนะคะ และในขั้นตอนนี้ก็ให้คนเรื่อยๆ อย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้น้ำตาลไหม้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะคนไปจนกว่าน้ำกะทิจะเดือดขึ้นมาค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้คนมาจนน้ำกะทิของเราเดือดขอบหม้อขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เราปิดไฟได้เลย แล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ พอปิดไฟเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้คนเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้น้ำกะทิคลายร้อน กะทิจะได้ไม่แตกมันค่ะ และในขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากนะคะ ให้เราปิดฝาหม้อไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการอบใบเตยค่ะ กลิ่นของน้ำกะทิจะได้มีความหอมของใบเตยมากค่ะ และตอนนี้เราก็ได้พักจนน้ำกะทิคลายร้อนดีแล้ว น้ำกะทิของเราก็มีความหอมมากค่ะ จะมีความหอมของกลิ่นกะทิ แล้วก็ใบเตยมากเลยนะคะ การที่เราจะทำขนมขายหรือทำขนมทาน ควรที่จะใช้เป็นมะพร้าวคั้นสดนะคะ น้ำกะทิคั้นสดจะช่วยทำให้กลิ่นขนมไทยของเรามีความหอม และชวนน่าทานค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆ ก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้เลยค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ความหอมจะไม่หอมเท่ากับน้ำกะทิคั้นสดนะคะ และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูทำกะทิไว้ทานคู่กับขนมหวานนะคะ สูตรนี้กะทิเข้มข้นหอมมันหวานกำลังดีค่ะ ส่วนถ้าใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบเลยค่ะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ